รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
วิธีการที่เราจะห่างไกลโรคภัยไข้เจ็บต่างๆนะครับที่ง่ายที่สุดเลยก็คือเราต้องก้าวให้ทันแล้วก็ก้าวนำหน้าโรคภัยต่างๆเหล่านั้นครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการก้าวทันโรคกับชีวโมเลกุลกับผมภัทรวุฒิสิงหเสนีบ่าย 2 โมงทางททบ 5 แห่งนี้นะครับรายการของเราครับจะพาคุณไปอัปเดต แล้วก็รู้จักกับวิธีการรักษาด้วยการแพทย์ชีวโมเลกุลเซลล์ซ่อมเซลล์ที่ไม่ใช่สเต็มเซลล์พร้อมกันกับบทบาทในการรักษาโรคภัยไข้เจ็บต่างๆนั่นเองครับ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานะครับคุณผู้ชมบอกได้เลยว่าผู้ป่วยจำนวนไม่น้อยต้องทนทุกข์ทรมานแล้วก็สิ้นหวังจากโรคภัยต่างๆที่รักษาไม่หายไม่ว่าจะเป็นไตวายโรคเบาหวานโรคความดันโลหิตสูงหรือว่าจะเป็นโรคภัยต่างๆที่รักษายังไงก็ไม่หายขาดสักทีนะครับแต่ด้วยการแพทย์ชีวโมเลกุลนะครับที่มีวิธีการรักษาด้วยเซลล์ซ่อมเซลล์ที่ไม่ใช่สเต็มเซลล์ก็ได้ปลดปล่อยผู้ป่วยเหล่านั้นให้กลับมามีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นถ้าคุณผู้ชมไม่เชื่อ ต้องไปติดตามชมพร้อมๆผมกันครับช่วงสุขภาพดีฉลาดคิดสนับสนุนโดยไวทาลีนผลิตภัณฑ์องค์รวมเสริมสร้างซ่อมแซมอวัยวะให้แข็งแรงทั้งตัว
วันนี้ท่านจะเห็นโอ้โหผู้คนมากันหลากหลายเนี่ยมากกว่าทุกๆครั้งนะคะ สิ้นปีของปี 2557 เราจึงมีความคิดว่า ควรจะมีการรีวิวเป็นการสรุปให้ท่านผู้ชมฟังเท่าที่เราจะสรุปได้ จริงๆแล้วมันมีมากกว่านี้อีกเยอะนะคะ เนื่องจาก ได้ประจักษ์กับตัวเองว่า วิธีการแพทย์ชีวโมเลกุลนั้นนะได้ช่วยเหลือและเยียวยาคนไข้ที่เป็นโรคต่างๆซึ่งได้ เพียรพยายามรักษาจากวิธีการต่างๆแล้วก็เห็นหลากหลายโรคที่เขาไม่หายแล้วหายกันเนี่ยจึงได้สวนกระแสค่ะแล้วก็พยายาม นำเข้ามาโดยที่นั้นต้องดำเนินการทุกอย่างให้ถูกต้องตามกฎหมาย ดังที่ท่านได้เคยเห็นมาแล้วใน รายการโทรทัศน์ของเราเป็นเวลาไม่ต่ำกว่า 9 ปีนะคะ เนื่องจาก การแพทย์ชีวโมเลกุลเป็นของใหม่เนี่ย เป็นความหวังใหม่ของผู้ป่วยที่สิ้นหวังนั้นน่ะคือไม่มีอะไรดีเท่ากับ ท่านเห็นด้วยตา แล้วเจ้าตัวคนไข้เองเนี่ยออกมาพูดออกมายืนยันเอง ตั้งแต่ก่อนรักษาจนกระทั่งจบการรักษาเนี่ย ผลพวงมันต่างกัน นะคะมันพลิกผันชีวิตหลายๆคนในที่นี้นะคะ อีกโรคหนึ่งที่น่าสนใจนะคะเกี่ยวกับโรคออโตอิมมูนคือภูมิคุ้มกันทำร้ายตัวเองนะคะรายนี้นะคุณสะอางไทยานนท์นะคะเป็นโรคถ่ายเหลวทานปุ๊บถ่ายปั๊บทานปุ๊บถ่ายปั๊บเป็นเวลาถึง10 กว่าปีนะคะ แล้วก็มาพบเรา สภาพชีวิตตอนนี้นะคะ แตกต่างกับตอนนั้นมากเลย ไม่ต้องหิ้วถังไปไหนแล้วนะคะ แล้วก็ทานได้ทุกอย่าง แล้วก็แถมยังสาวยังแข็งแรงขึ้นกว่าเก่าเยอะนะคะ เปรียบเทียบก่อนที่จะมารักษาที่นี่ ลองให้คุณสะอางเล่าให้ฟังเองนะคะ
ถ่ายเหลวมา10 กว่าปี แล้วก็รักษามาตลอดรักษาโรงพยาบาล แล้วมันก็เป็นมากขึ้นตอนหลังเนี่ยหมอก็บอกว่า ไม่เป็นไรค่ะคุณยาย เขาบอกมันเสื่อมเขาว่าอย่างนี้โอ้โหอะไรเสื่อมแล้วรักษายังไงเขาบอกรักษาตามอาการพอมาบ้านพอถ่ายแล้วก็ทานน้ำเกลือ วันหนึ่งจะทานน้ำเกลือ 3-4 ซองมันก็ไม่ไหวนะคะ ก็กลัวไตจะเป็นอีกอย่างหนึ่งก็ไปเจอครูคนหนึ่งเขาบอกคุณยายหนูไปรักษาเซลล์เสื่อมมาที่ชีวโมเลกุลเขาก็เป็นโรคหูเสื่อมเหมือนกันแล้วตาเขาก็เสื่อมเหมือนกันเขาเป็นครูว่ายน้ำ หมอก็บอกว่าเซลล์เสื่อมรักษาไม่หายเขามารักษาที่นี่เขาดีขึ้นอย่างนั้นอ๋ออย่างนั้นเหรอของฉันก็เซลล์เสื่อมเหมือนกันนี่ก็เลยพากันมา รักษาเดือนหนึ่ง หายจากทานได้ ทานไม่ได้ก็ทานได้ แล้วก็เดี๋ยวนี้ก็ปกติดีแข็งแรงขึ้นทุกอย่างดีขึ้น
คือรายนี้เนี่ย เราก็ทำกรรมวิธีรักษาอย่างของเรานี่คือ autohemotherapy คือ ใช้เลือดตัวเองรักษาตัวเอง แล้วก็ซ่อมทั้งตัวซ่อมลำไส้ ซ่อมกระเพาะนะคะ ซ่อมตับ แล้วก็ holistic คือองค์รวมนะคะ ให้องค์รวมวิธีทานแบบเม็ดๆหรือวิธีแบบฉีดด้วยนะคะ รู้สึกไม่เกิน 6 สัปดาห์นะคุณป้า
ค่ะค่ะไม่เกิน6
นะ
สัปดาห์
ไม่เกิน 6 สัปดาห์ก็เริ่มดีขึ้น แล้วก็เริ่มทานอาหารแข็งได้ขึ้นมากๆจนกระทั่งปกติ
ปกติ
แล้วเดี๋ยวนี้ถ่ายวันละกี่ครั้ง
ถ่ายวันละ2 ครั้งค่ะ
2 ครั้งปกติเลยนะคะ
ปกติเลย
โรคนี้เกิดขึ้นได้กับทุกวัยนะคะ ไม่จำเป็นที่จะต้องอายุมากเท่านั้น หรืออวัยวะเสื่อมเท่านั้น บางทีมันไม่ได้เสื่อมตามวัย แต่มันเสื่อมเพราะภูมิคุ้มกันไปทำร้ายมัน ลำไส้เนี่ยถูกภูมิคุ้มกันทำร้าย ตับถูกภูมิคุ้มกันทำร้าย กระเพาะถูกภูมิคุ้มกันทำร้าย อันนี้อันตรายมาก กรณีศึกษาของ ผู้ป่วยรายนี้นะคะ ชื่อคุณสุดาพรเนี่ยนะคะ ก็เป็น ตัวอย่างของผู้ป่วยซึ่งมาด้วยอาการที่เพรียบมากนะคะ เป็นมาก
ดูอาการหนักแย่ลงคือทานข้าว ได้น้อยแล้วก็ คุณแม่ต้องคอยป้อนคอยอะไรเคี้ยวได้ตอนแรกๆแล้วหลังมาเขาก็เคี้ยวข้างหน้าเคี้ยวแต่ข้างหน้าเหมือนร่างกายเขาเหมือนเครื่องจักรอะค่ะ
เคี้ยวได้ยังกลืนได้ไหม
เคี้ยวไปข้างหน้าเคี้ยวแต่ข้างหน้าคือคอก็แข็ง สังเกตได้ว่าเขา
พูดไหมตอนนั้นพูดไหม
ก็ไม่พูด
พูดไม่ได้เลย
คือถามคำตอบคำ
อือฮึ
ถามว่า
ก็แสดงก็พูดได้อยู่สิ
พูดได้อยู่แต่ว่ายังคือต้องคิด
เป็นประโยคไหม
เขาต้องคิดก่อนช้า
ช้าช้าแล้วเป็นประโยคไหมล่ะ
ไม่เป็นประโยคค่ะ
เป็นคำพูดชัดไหม
ไม่ชัดค่ะ
แล้วหลังจากนั้นอือฮึ
คือพูดไม่ชัดเลยแล้วก็ แขนขาก็ไม่มีแรง เขากินข้าวได้อย่างเดียวคือเขาจะไม่กินอย่างอื่นเลยกินข้าวกับกล้วย อย่างเดียว หลังจากนั้นก็กลืนไม่ลงก็คอยจะอ้วกออกอ้วกออก
แน่นอนโรคของสมองเขาเรียก cerebral palsy นะสมองพิการเนี่ยนะคะแล้วก็ ประสาททั้งหลายนะคะ แล้วก็กระดูกกระเดี่ยนะลำไส้ด้วยหลังจากรักษาได้เดือนครึ่งเนี่ยสังเกตว่าเขามีอะไรดีขึ้นบ้างลองเล่าให้ฟังสิ
ตอนนี้เขาก็ รู้สึกว่าเขาจะทานข้าวได้เยอะแล้วก็ ทานผักได้บ้างแล้วก็กินอย่างอื่นได้เมื่อก่อนนี้คือเขากินอะไรที่แบบเป็นเศษเป็นผักเป็นอะไรอย่างเงี้ยเขาจะคายทิ้งหมดเลยเป็นเศษหมูเศษอะไรอย่างเงี้ย เป็นหมูเป็นอะไรเป็นไก่อย่างเงี้ยเขาจะไม่เอาเลย
ก็เคี้ยว
ทีเดียวเดี๋ยวนี้เขาจะเคี้ยว
ได้
ลึกแล้วก็กลืนได้แล้วก็ไม่อ้วก แล้วเขาก็จะทานผักทานอะไรได้บ้างเปลี่ยนอาหารกินพวกเนื้อปลากิน อย่างอื่นได้ พูดได้หลายคำตอบได้หลายคำแล้วก็บางทีเขาจะไม่นั่งนิ่งเหมือนกับเมื่อก่อน พอเขานึกอะไรขึ้นได้เขาก็จะ ถามเขาก็จะพูดขึ้นมาสองคำสามคำติดกันอย่างเงี้ยค่ะที่ตอนนี้คือ รู้สึกสังเกตได้ว่าเขาดีขึ้น
ยกมือหน่อยสิ อ่าฮะแต่ก็คือตาเขาคอนแทคคือเขาจับภาพตอนที่มาใหม่ๆเขาไม่มองใครเขาเบลอนะคะแล้วก็มือเขาก็ค่อนข้างจะยึดติดจะขยับตัวไม่ได้นะคะ
แต่เขาก็ จำ เขาก็ แล้วเขาก็จำคนอื่นได้หลายคนแล้วอะ
แล้วก็ คืออาการอันนี้เราก็ยัง การพัฒนาขึ้นมาในเดือนครึ่งเนี่ยจริงอยู่จะดีขึ้นนะคะแต่เราก็ยังไม่พอใจค่ะ เหตุมันเกิดจากว่ามาตอนมันอาการมันเพรียบเกินไปคือเซลล์หลายตัวเนี่ย มันถูกทำลายมันเสื่อมไปเยอะเสียไปเยอะนะคะ ก็เป็นอันหนึ่งของโรคภูมิคุ้มกันทำร้ายตัวเองบวกกับอัมพฤกษ์อัมพาตเนี่ยแหละนะคะก็ เดือนครึ่งเพราะฉะนั้นชีวโมเลกุลไม่สามารถที่จะช่วยเซลล์ที่มันเสียไปแล้วจำนวนมาก เสมือนที่ว่าเป็นเมล็ดพืชที่มันแห้ง เซลล์ตัวไหนที่มันเสื่อมไปนิดเดียวเนี่ย ฉีดไปเข็มแรกเนี่ยโอ้โหเขาจะดีขึ้นเลย จนสักประมาณสักเดือนเดือนครึ่งก็จะขึ้นมาอีกระดับหนึ่งจริงอยู่ญาติก็พอใจนะคะว่าเขาดีขึ้นแต่ว่าเราไม่สามารถที่จะ Ensure ที่จะบอกได้ว่าเขาจะลุกขึ้นเดินได้เหมือนคนปกติหรืออะไร แต่ว่าถ้ารู้ความมั่งแล้วก็คุยได้บ้างทานข้าวได้เองบ้าง เคี้ยวได้ใช้ฟันกรามเคี้ยวใช่ไหมเดี๋ยวนี้
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่เคี้ยวฟันหน้า
ตอนนี้จะใช้ฟันกราม
ทานอาหารได้หลากหลาย นั่นก็คือไอ้ blood taste ของเขาคือต่อมรสชาติของเขาก็ดีขึ้นด้วยก็ถึงสามารถทานนู่นทานนี่ได้นะคะ ก็คือนั่นก็คือเราให้ทั้งองค์รวมให้ทั้งระบบอะ แต่ถ้าจะลุ้นกันต่อไปนะคะ เราก็ต้องใช้กรรมวิธีที่ประหยัดทรัพย์ที่สุด โดยวิธีรับประทาน แล้วก็ดูเป็นระยะยาว เราก็มีโครงการที่รักษาต่อเนื่องระยะยาวโดยวิธีประหยัดทรัพย์ เนื่องจากว่าทางศูนย์เราเนี่ย ต้องการเห็นจริงๆว่าขนาดอย่างนี้ทำแค่ไหนมันถึงจะได้ ถ้าเราจะทิ้งไปเลย ก็ได้แค่นี้ แต่ถ้าเรายังจะ พยายามกันต่อไป เป็นปีนี่ก็บางทีมีกระเตื้องขึ้นมาได้บ้าง ขอสรุปค่ะว่าไม่มีอะไรที่ไม่ดีขึ้นเลย จะดีขึ้นแค่ไหนขึ้นกับเซลล์นะคะ ที่มันเสียไปมากน้อยแค่ไหน
ทางด้านโรคภูมิแพ้นี่นะครับที่จริงแล้วผมเป็นมานานแล้วเน้นประมาณสักร่วม40 ปีได้แล้วนะครับแต่มันก็เป็นเล็กๆน้อยๆต่างไปแต่ช่วงระยะหลังเนี่ยเพิ่งเริ่มมีอาการ มันสำแดงมากขึ้นหน่อยนะครับก็เลยมารับการรักษาที่นี่นะครับ กับท่านอาจารย์ก็ โดยภาพรวมองค์รวมเนี่ย ทำให้ร่างกายแข็งแรงขึ้นถึงแม้โรคภูมิแพ้นี้จะยังไม่หายขาดทันทีเลยแต่ก็ค่อยดีขึ้นดีขึ้นนะครับแต่ว่าต้องใช้ระยะเวลาหน่อย แต่ทางด้านส่วนรวมทางด้านภาพรวมในร่างกายเนี่ยนะมีความแข็งแรงขึ้น มีกำลังวังชาขึ้นกว่าเดิมนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็พยายามค่อยๆดูแลบำรุงรักษาร่างกายต่อไปเพื่อให้มีความต้านทานในการที่ต่อสู้ในเรื่องของภูมิแพ้ต่อไปนะครับ ครับก็ขอบพระคุณมากครับอาจารย์
ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่อาสาสมัครยินดีที่จะมาบอกเล่า เพราะว่าตัวเองเนี่ยทนทุกข์ทรมานมามากแล้ว ก็อยากให้คนอื่นที่เป็นอย่างนี้เนี่ย ได้มีโอกาสได้เยียวยา แล้วหายเป็นปกติเหมือนตัวเขา ค่ะรายการเนี่ยรีวิวผู้ป่วย ที่รักษาด้วยการแพทย์ชีวโมเลกุล ผู้ป่วยข้างๆดิฉันชื่อทัตธิดาเนี่ยนะคะ เป็นป่วยเป็นโรคกรวยไตอักเสบนะคะ มีอาการกระเสาะกระแสะ อาการเหล่านั้นคือส่วนหนึ่งของโรค autoimmune นะคะ ซึ่งเจ้าตัวไม่รู้ตัว สุดท้ายมันก็มาเล่นงานที่กรวยไตเนี่ยนะคะลองเล่าให้ฟังสินะคะ
อาการเริ่มต้นนะคะที่เป็นนะคะ10 ปีที่แล้วค่ะ อาการจะเหมือนไข้หวัดใหญ่ นอนจะนอนตลอดค่ะ ลุกไม่ได้เวียนหัว แล้วก็จะปวดเมื่อยตัวเหมือนเป็นไข้ เราเข้าใจว่าเป็นไข้หวัดใหญ่อะค่ะ พอไปตรวจแล้วถึงจะพบว่าเป็นกรวยไตอักเสบค่ะ อาการที่เป็นอยู่อะค่ะ ก็จะหน้ามืด ปวดเอวค่ะ บางวันก็ปวดเหมือนจะเป็นไข้ ปวดเอวลงขาเลยนะคะ แล้วก็หันไวไม่ได้ เวียนหัวหน้ามืด ผิวคล้ำค่ะ หลังจากที่รักษามา 10 ปีก็ไม่ดีขึ้นเลย กลับมีอาการมากขึ้นเรื่อยๆ เป็นมากขึ้นถึงขนาดว่า คุณหมอจะให้ไปล้างท้องเพื่อที่ว่าเตรียมการฟอกเลือดหรือให้เราเลือกว่าจะเจาะหน้าท้อง ดิฉันไม่อยากเป็นอย่างนั้นค่ะ พอดีเข้ามารักษาที่นี่ค่ะ อาการดีขึ้นค่ะ จากอาการที่เคยเป็นอยู่หายไปเลยค่ะ จากที่เราปวดเอวยืนนานไม่ได้ แต่ตอนนี้ยืนได้ไม่มีปวดเลยค่ะ แล้วหันไวๆหรือก้มเก็บของเนี้ยค่ะ ไม่มีหน้ามืดแล้ว จะปวดที่ต้นคอ ปวดหัวข้างเดียว แต่ตอนนี้หายเลยค่ะ อาการเหล่านี้ไม่มีอีกค่ะ ไม่มีการปวดเมื่อยแล้วค่ะ ปัสสาวะก็ดีขึ้น ไม่มีฟองแล้วใสขึ้น ปัสสาวะบ่อยขึ้นค่ะ
คุณพัทธิดาทองแดงเนี่ยนะคะ ก็ ป่วยได้เริ่มจากเมื่อ10 ปีที่แล้วก็เป็นไข้หวัดใหญ่นะถือว่ามันมีไวรัสนะฮะ ทางด้านประเทศเยอรมันเขาแคร์มากเลยว่าถ้าหากว่าผู้ป่วยเป็นไข้สูงเป็นเหมือนไข้หวัดใหญ่นี่จะมีไวรัสเนี่ยส่วนหนึ่งของไวรัสอาจจะไปทำร้าย อวัยวะได้แล้วก็นานๆเข้าเนี่ยคนที่มีไวรัสอยู่ในตัวเคยเป็นไวรัสเนี่ยนะคะมันก็จะ turn มันก็จะกลับกลายมาเป็นโรค autoimmune ได้ก็คือโรคทำร้ายตัวเองการดำเนินการของโรคเห็นมาตั้ง10 ปีนะคะมันไม่ใช่ว่าอยู่ทำร้ายแบบรุนแรงก็มีแบบหนึ่งอันนี้ค่อยเป็นค่อยไปมันค่อยๆตอดค่อยๆตอดภูมิคุ้มกันก็ค่อยทำร้ายไปผลที่สุดก็มาเกิดอาการของโรคกระดูกเสื่อมกระดูกอักเสบข้อกระดูกอักเสบนะคะ แล้วก็เป็นโรคเกี่ยวกับไตวายขึ้นมานะคะเราทำการรักษาด้วยวิธีการของการแพทย์ชีวโมเลกุลมาเดือนครึ่งดูจากอาการของเจ้าตัวเนี่ยดูเขาสดชื่นขึ้นมากเขาแข็งแรงขึ้นมากนะคะกระดูกที่มันเคยอักเสบหรือเคยเสื่อมทับเส้นประสาทตรงนั้นมันเริ่มดีขึ้นนะคะ เลือดที่ไปเลี้ยงสมองมันคงจะดีขึ้นเพราะอาการวิงเวียนก็น้อยลงนะคะอีกไม่นานนี้ก็จะไปพบแพทย์เก่าที่ดูแลอยู่ก็คอยเฝ้าดูนะคะเราจะพาเธอกลับมาอีกครั้งหนึ่งว่าครีเอตินีนมันเพิ่มขึ้นหรือมันลดลงอีกแค่ไหนนะคะ อีกท่านหนึ่งก็คือคุณวิชัย นะคะ ป่วยด้วยโรคเบาหวานแล้วก็ลามไปถึงไตด้วยนะคะก็ลองให้คุณหมอช่วยพูดนะคะ
สำหรับในรายคุณวิชัยเนี่ยนะฮะก็ป่วยเป็นเบาหวานเมื่อกี่ปีนะคุณวิชัยครับ10 ปีนะฮะครับ10 ปี โรคเบาหวานนี่ก็เป็นโรคที่เกิดจากการที่ฮอร์โมนอินซูลินมันน้อยตับอ่อนมันสร้างไม่พอนะฮะ อินซูลินนี่เป็นฮอร์โมนที่ช่วยในการกำจัดน้ำตาลในเลือดที่มีเกินพอนะครับแต่นี้เมื่ออินซูลินมันน้อยเนี่ยไอ้น้ำตาลเข้าไปในเซลล์ไม่ได้นะครับมันก็หรือน้ำตาลในเลือดที่เป็นปริมาณที่มากนะฮะทำให้เกิดภาวะที่มีน้ำตาลสูงในเลือดที่เรียกว่า hyperglycemia ทำให้หลอดเลือดเนี่ยโดยเฉพาะหลอดเลือดแดงเนี่ยมีปัญหา ผนังหลอดเลือดแดงจะมีการเสื่อมอย่างมากเลยนะครับโดยเฉพาะหลอดเลือดที่ไปเลี้ยงไตนะครับไปเลี้ยงสมอง ไปเลี้ยงหัวใจนะครับสุดท้ายคนที่เป็นเบาหวานและ control ได้ไม่ดีนะครับ10 ปีขึ้นไปเนี่ยก็จะเริ่มมีอาการที่ไตแล้วนะครับคือจะเริ่มมีไตวาย แล้วก็คุณวิชัยเนี่ยก็มาที่เรานี่มาในเรื่องของไตเริ่มมีปัญหาค่าครีเอตินีนตั้ง4แล้วนะครับซึ่งทางแพทย์แผนปัจจุบันก็คงจะให้ทำฟอกไตทางช่องท้องก็แล้วแต่นะครับแต่คุณวิชัยก็ยังไม่ได้ทำนะฮะก็มารักษาที่เรานี่ ก็ก่อนที่มานี่ก็มีอาการค่อนข้างมากนะฮะมีอาการเวียนศีรษะเดินไม่ค่อยได้เดินแล้วจะล้มต่างๆนี่นะฮะเมื่อมารักษาที่เราแล้วก็ดีขึ้นอาการต่างก็ดีขึ้นนะครับปัสสาวะก็ดีขึ้นคือไตทำงานได้ดีขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นการรักษาทางชีวโมเลกุลซึ่งช่วย ให้ไตนะครับเซลล์ของไตที่เหลืออยู่นั้นทำงานดีขึ้นแล้วก็ทำให้หลอดเลือดที่เลี้ยงไตนั้นทำงานดีขึ้นนะครับ
เพราะฉะนั้นการรักษาโรคเบาหวานหรือไตเนี่ยนะคะสำคัญเท่าๆกันก็คือการดูแลเรื่องอาหารการกินนะคะ คือสำหรับเบาหวานเนี่ยคุมน้ำตาลให้อยู่นะคะบางทีแทบไม่ต้องทานยาอะไรเลย หรือสำหรับไตเนี่ยก็อย่าทานอาหารที่มีโพแทสเซียมฟอสเฟตอะไรสูง ท่านก็ต้องศึกษาเองนะคะว่าอาหารอะไรควรอาหารอะไรไม่ควรนะคะ เพราะฉะนั้นการดูแลเรื่องอาหารการกินเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากค่ะ
เพราะฉะนั้นผู้ที่มีไตไม่ดีเนี่ยอาหารจำพวกเนื้อสัตว์ต่างๆต้องให้น้อยลงหรือไม่ทานเลยนี่ดีที่สุด อาหารโปรตีนที่ควรทานก็คือพวกเนื้อปลานะครับเนื้อปลาหรือไข่ขาวเนี่ยนะฮะแต่ไข่แดงก็ไม่ควรจะกินมากไข่แดงมีฟอสฟอรัสเยอะนะครับ ผลไม้ที่มีโพแทสเซียมสูงต่างๆที่สีเหลืองพวกกล้วยหรือพวกผลไม้สุกสีเหลืองเนี่ยก็ให้งดเพราะว่ามีโพแทสเซียมสูงมากนะ ฟอสฟอรัสสูงพวกไข่พวกนมพวกเนยเนี่ยก็ต้องงดละครับ
มาถึงคนสุดท้ายของเรานะคะ คนไข้ผู้นี้ เธอผู้เลอเฉิมเนี่ยป่วยด้วยโรคแกปวดเมื่อยทั้งตัวมาตลอดเลยเป็นเวลาหลายปีนะคะ ถึงขนาด ขยับเขยื้อนตัวไม่ได้ คือวันวันหนึ่งก็ได้แต่นอนอย่างนี้แล้วกัน ฟังอาการอันแสนสาหัสของเธอด้วยตัวเองดีไหมคะ เชิญค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ อาการนี้เป็นมาตั้งแต่ปลายปี 54 นะคะ ทั้งหมด 17 อาการ คือเริ่มจากเวลาที่เราเครียดเนี่ย ก้านคอเนี่ย จะปวดมาก จนถึงก้นกบ กล้ามเนื้อทุกมัดเนี่ย ปวดไปหมด ปวดจนเดินแล้วขาสั่นแขนสั่นน่ะ เวียนหัวมาด้วยพร้อมกับอาการวัยทอง เดินไม่ไหวเลยอ่ะเดินไม่ได้เดินแล้วขาพันกันใส่รองเท้าส้นสูงไม่ได้เขียนหนังสือไม่ได้ขับรถเองไม่ได้ กินข้าวก็ไม่ได้เพราะว่า ผลกระทบมันจะกินยากระดูกแล้วมันไปกัดกระเพาะจนเป็นแผลจนเป็นโรคกระเพาะพอกินข้าวได้2 คำก็แบบ กินไม่ได้แล้วอ่ะพอมารักษาที่นี่เดือนมิถุนา ปี 57 ครั้งแรกวันที่ 17 มิถุนา ก้นกบจนถึงต้นคอที่เคยปวดเหมือนจะแตกออกจากกันกับกล้ามเนื้อเนี่ยที่มันแบบสั่นไปหมดแล้วอ่ะ ก้นกบหายทันทีมันไม่เจ็บเหมือนเมื่อก่อนเมื่อก่อนนั่งก้นกบนี่มันจะเหมือนแบบมีไม้แทงสวนขึ้นมามันคือมันนั่งก็ไม่ได้นอนก็ปวดแล้วอ่ะมารักษาครั้งที่สอง คอกับกลางหลังกระดูกหายปวดทันที อาการที่ทั้งหมด 17 อาการก็ค่อยๆหายไป จนถึงทุกวันนี้อาการพวกนั้นก็ยังไม่กลับมาค่ะ
กี่วันจากวันนั้น
จากวันนั้น ประมาณเดือนครึ่งอะค่ะ
รักษาเสร็จไปเดือนครึ่งเท่านั้นน่ะเหรอ
เดือนครึ่งค่ะ
เท่านั้นเองคืออาการของคุณจิรพรเนี่ยสาเหตุอันหนึ่งก็คือเกิดจากความเครียดความเครียดเนี่ยเป็นอันตรายแก่สุขภาพมากเลยนะคะมันกระทบกระเทือนถึงภูมิคุ้มกันเลยนะคะ ท่านดร.เบลิงเกอร์ซึ่งเป็นอาจารย์ของดิฉันเคยยกตัวอย่างให้ดูนะคะว่า อารมณ์ของความเครียดเนี่ยนะมันสัมพันธ์กับภูมิคุ้มกันนะคะอาการหลากหลายการปวดเนื้อกล้ามเนื้อนี่มันเกร็งเพราะว่าพอเครียดปุ๊บประสาทมันก็สั่งไปกล้ามเนื้อกล้ามเนื้อมันก็เกร็งไม่คลายกำบางคนกำแขนกำมือทั้งวันเพราะการเครียดแล้วมันกระทบกระเทือนถึงภูมิคุ้มกันของท่าน ส่วนใหญ่แล้วท่านจะสังเกตเห็นว่าเป็นอาการเรื้อรังมาเป็นเวลานานๆเป็นเวลานับปีบางคน10ปีบางคน4ปี แล้วก็ทำให้เกิดอาการที่ไม่พึงประสงค์แก่ร่างกายรบกวนกับคุณภาพชีวิตประจำวันรบกวนกับ อารมณ์ สติปัญญาและก็ ความสามารถในการทำงานด้วยนะคะ เธอผู้นี้ก็หายป่วยสวยงามสดชื่นนะคะเราก็ดีใจด้วยขอแสดงความยินดีด้วยค่ะสวัสดีค่ะ
ขอเชิญร่วมสัมมนาสุขภาพสัญจร จัดโดยศูนย์ชีวโมเลกุลแห่งเอเชีย เรื่องความหวังของผู้ป่วยที่สิ้นหวังด้วยการแพทย์ชีวโมเลกุล เซลล์ซ่อมเซลล์ จัดสัญจรตามจังหวัดต่างๆ ดังนี้ วันอาทิตย์ที่ 11 มกราคม จังหวัดบุรีรัมย์ วันเสาร์ที่ 17 มกราคม อำเภอหัวหิน วันเสาร์ที่ 31 มกราคม จังหวัดอุบลราชธานี วันเสาร์ที่ 7 กุมภาพันธ์ จังหวัดนครสวรรค์ วันอาทิตย์ที่ 8 กุมภาพันธ์ จังหวัดพิษณุโลก วันเสาร์ที่ 14 กุมภาพันธ์ จังหวัดฉะเชิงเทรา และวันเสาร์ที่ 24 มกราคม มีการสัมมนาที่กรุงเทพเรื่องความหวังของผู้ป่วยที่สิ้นหวังด้วยการแพทย์ชีวโมเลกุลเซลล์ซ่อมเซลล์ ติดตามชมรายการย้อนหลังได้ทาง YouTube Channel ผู้ที่สนใจสามารถชมสาระความรู้กับการแพทย์ชีวโมเลกุล ช่วงเปิดโลกชีวโมเลกุล ในรายการคุยข่าว 10 โมง ทุกวันอังคารทางช่อง 5 เวลาประมาณ 10:15 น.
คุณผู้ชมท่านไหนนะครับที่สนใจการรักษาด้วยเซลล์ซ่อมเซลล์ที่ไม่ใช่สเต็มเซลล์ด้วยการแพทย์ชีวโมเลกุลของเรานะครับติดต่อได้ตามรายละเอียดที่ปรากฏอยู่นี้เลยครับ อย่าลืมว่าเราจะห่างไกลโรคภัยไข้เจ็บต่างๆได้เราต้องก้าวนำหน้าโรคครับคุณผู้ชมกับรายการก้าวทันโรคกับชีวโมเลกุลในเวลาใหม่บ่าย 2 โมงครึ่งทางททบ 5 แห่งนี้กับผมภัทรวุฒิ สิงหเสนีพบกันใหม่เสาร์หน้าสวัสดีครับ
ที่ผ่านๆมาทั้งหมดเป็นเวลานานนับร่วม 20 ปีเนี่ยที่เราได้เข้ามามีบทบาทในการรักษาโรคผู้ป่วยซึ่งส่วนใหญ่แล้วจะเป็นโรคที่ สิ้นหวังมาทั้งนั้นนะคะจากการรักษาวิธีอื่นๆแล้ว เราตระหนักว่าการแพทย์ชีวโมเลกุลนั้นมีประโยชน์ในการช่วยเหลือผู้ป่วยที่สิ้นหวังจากการรักษา ทางด้านอื่นมาแล้ว อย่างแน่นอนด้วยความมั่นใจนะคะ